วันนั้นคนที่มาบอกพี่เจี๊ยบก็คือ
จำค่ะ
ค่ะค่ะ
จำกลับไปถึงบ้านโป่งประมาณสามทุ่มก็ไปนอน สามสี่ทุ่มเราก็เข้านอนกันจำก็ว่าเป็นคนรับโทรศัพท์เจฟ แล้วจำก็ค่อยๆเดินมา บอกว่า แม่เจไปแล้วนะเรายังเอ้าไปไหนอ่ะ
อืม
คือยังไม่ได้คิดเลยค่ะว่า
ค่ะค่ะ
จุดนั้น ไปไหนอีกล่ะคราวนี้เขาเลยพุ่งมาถึงตัวแล้วน้ำตาเขาก็พรากเลยบอกว่าเจฟโทรมาแม่เจ เจจากไปแล้วนะ
อืม ค่ะ ในความยากเย็นทั้งหมดที่วันนี้พี่เจี๊ยบมาคุยให้เราฟัง เพื่อจะได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
เพราะการต้องบอกว่าความสูญเสียคนที่เรารักที่สุดมันเป็นความเจ็บปวดที่สุด
ใช่แต่เมื่อย้อนคิดไปถึงการที่เขาแยก
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยเท่ากับเขามีธรรมะนำทาง
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้มีความมั่นใจ ขึ้นเป็นลำดับที่จะดำรงอยู่ อย่างถูกอย่างควรต่อไป
อืม
เพื่อเอาตัวเราและลูกอีกสองคนถึงแม้ว่าเราจะ
ผ่านค่ะ
เสียใจมาก
อืม
มันไปไม่ถูกเลยจริงๆนะคะ
คือในความเข้าใจทุกสิ่งอย่างอะค่ะในแต่ในภาวะของความเป็นแม่เนาะ
อืม
กับการสูญเสียลูกซึ่งเป็นที่รักอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องมี
มันมีสะดุดทุกวันเลยค่ะตื่นมานะคะตื่นมาก็สะดุดแล้วค่ะ
อืม
ตื่นลืมตาปุ๊บเป็นเรื่องของเจวันนั้นเป็นเรื่องของเจโรงเรียนนั้นเป็นเรื่องของเจ
อืม
ตอนนั้นคือเป็น จนถึงวันนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน มากนะคะคือนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วก็ตื่นเพราะ เอเราจะคุยถึงเขาไปรอดไหมดีไหมแล้วมันจะดีต่อ จำกับเจฟไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ เราต้องประคองลูกเราหมดเลยอะค่ะมันไม่ได้เพราะว่าเทปเนี่ยมันจะต้องเปิดมาฟังมาดูแล้วมันก็ย้อนอะไรเอาแต่มีอะไรได้มากมาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็พยายามที่จะพูดในส่วนที่ไม่ได้เกิดโทษน่าจะเป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ
ในในทางกลับกันเมื่อวันนี้ที่ทุกอย่างมันเริ่มเริ่มสงบลงพี่เจี๊ยบมีโอกาสได้คุยกับลูกๆอีกสองคนยังไงกันบ้าง
ไม่พูดถึงเลย
อ๋อไม่พูดถึงเลย
อืม
ไม่พูดถึงเหมือนทุกคนกำลัง ทำโจทย์กันบ้านในใจของตัวเองอยู่แบบ แต่ละคนต้องใช้สติของตัวเองค่ะ
อืม ใช่
และการเผชิญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
จำเผชิญกับเจ อย่างหนึ่งที่หนักเหมือนกัน
ค่ะ
เจฟหนักมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนแม่เนี่ย เป็นคนที่ประคองได้ดีที่สุดเพราะนำคำสอน ธรรมะเหล่านั้นมาจึงเอาจุดนี้ค่ะมาถ่ายทอดดีกว่าเพราะคนที่อยู่ควรจะมีจุดนี้มากๆอนาคต
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรยิ่งกว่าโควิด
ค่ะ
ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรา ไม่มีการรีแลกซ์นะถ้าเราค่อยๆมีบรรทัดฐานที่แบบ เรียนรู้ด้วยการอยู่สันโดษเรียนรู้ด้วยการคิดเองไปในทิศทางของธรรมะศาสตร์พระพุทธเจ้าบ้าง
อืม
มันจะเป็นพลังที่ดีค่ะ
ทุกคนหลีกเลี่ยงการสูญเสียไม่ไม่ได้หรอก
ค่ะ
บางคนสูญเสียกระทันหันมาก
ค่ะ
บางคนค่อยๆนับเวลาถอยหลัง
ค่ะ
พี่เจี๊ยบคิดว่าสติส่วนไหนหรือเราควรจะบอกกับใจตัวเองยังไงคะ
มันมีเกิดแก่เจ็บตายแต่ มันมีเกิดไม่แก่เจ็บตาย
อืม
อันเนี้ยใครจะสะสมแล้วเป็นพลังที่แบบ ทำให้ตัวเอง ยอมรับ
ค่ะ
กับปัจจุบันและยอมรับสิ่งที่เป็นจริงที่เกิดขึ้น ว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ต้องเป็นเราอย่าไปคิด
Club Friday Show จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง